นี่ค่ะ เห็ดฟางค่ะ เห็ดฟางเป็นยังตูมๆอยู่ค่ะ เหลือจากต้มยำมา แล้วมันยังตูมยังแข็งอยู่ พริกขี้หนูซอย พริกขี้หนูสวนซอย ต้นหอมซอยค่ะ เราจะใช้เนยนะคะ ใช้เนยทอดเห็ดฟางก่อนค่ะ ใส่เห็ดฟางเลยค่ะ ทอดเห็ดกับเนยเลยค่ะ คลุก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  เห็ดฟางเริ่มเหลืองแล้วค่ะ อันนี้เป็นเมนูมังสวิรัตินะคะ เพราะเราใช้เนยกับต้นหอม ใส่พริกขี้หนูเลยค่ะ เกลือค่ะ เห็ด ซอสเห็ดหอม นิดหน่อย คนเลยจ้า โอ้ย ต้นหอมลงเลยค่ะ